โจทย์หากต้องการซื้อบ้านในราคา 3,599,000 บาท ผู้ซื้อต้องการวางเงินดาวน์ 599,000 บาท อัตราดอกเบี้ยทบต้นลดต้นลดดอกอยู่ที่ 2.95%ต้องการผ่อนรายเดือนระยะเวลา 30 ปี ให้คำนวณค่างวดต่อเดือนดอกเบี้ยและเงินต้นรวมด้วยดอกเบี้ยทั้งหมด rate หาได้จากการนำอัตราดอกเบี้ยทบต้น 2.95% มาหาร 100 และหาร 12 rate ในข้อนี้จะอยู่ที่ 0.00245833 ต่องวด N per หาจำนวนงวดทั้งหมดที่ต้องการทำการผ่อนระยะเวลา 30 ปี เป็นการผ่อนแบบรายเดือนหาได้จากการนำ 30 ปีคูณด้วย 12 เดือน N per ในข้อนี้จะอยู่ที่ 360 งวด หาเงินต้นที่ต้องการใช้คืนทั้งหมด หาได้จากการนำราคาบ้าน 3,599,000 บาท ไปลบกับเงินดาวน์ 599,000 บาท PV จะเหลืออยู่ที่ 3 ล้านบาท FV เป็น 0 จึงใช้ type เป็น N 1 หาค่างวดต่อเดือน หรือ PMT หาจำนวนเงินผ่อนต่องวด หาได้จากการใช้เท่ากับ PMT วงเล็บเปิด rate n per ลบ PV FV type จากนั้นกด enter ออกมา PMT เท่ากับ 12,567 บาท 37 สตางค์ 2 สร้างตารางการผ่อนชำระ สร้างตารางทั้งหมด 6 ช่อง โดยช่องที่ 1 จะเป็นช่องของงวด โดยจะมีทั้งหมด 360 งวด ช่องที่ 2 เงินกู้ต้นงวด ของงวดที่ 1 จะอยู่ที่ 3 ล้านบาท เงินงวดผ่อนชำระหรือ PMT 12,567 บาท 37 สตางค์ ช่องที่ 4 ดอกเบี้ยได้จากเงินกู้ต้นงวดคูณด้วย 0.00245833 ของงวดที่ 1 จะอยู่ที่ 7,375 บาท ช่องที่ 5 เงินต้นชำระหาได้จากเงินงวดผ่อนชำระลบกับดอกเบี้ย ของงวดที่ 1 จะอยู่ที่ 5,192 บาท 37 สตางค์ ช่องที่ 6 เงินกู้ปลายงวดคงเหลือหาได้จากเงินกู้ต้นงวดลบด้วยเงินต้นชำระ ของงวดที่ 1 จะอยู่ที่ 2,994,807 บาท 63 สตางค์ งวดที่ 2 นำ 2,994,807 บาท 63 สตางค์มาใส่ไว้ในช่องเงินกู้ต้นงวด ช่องที่ 3 เงินงวดผ่อนชำระกดที่ค่าของ PMT กด FN พร้อมกับ F4 เพื่อล็อกเซลล์คลิก 2 ทีเพื่อให้ค่านี้ลงไปถึงงวดที่ 360 ดอกเบี้ยของงวดที่ 2 คือเงินกู้ต้นงวดของงวดที่ 2 คูณกับ 0.00245833 ล็อกเซลล์ FN พร้อมกับ F4 เงินต้นชำระคือเงินงวดผ่อนชำระลบกับดอกเบี้ยของงวดที่ 2 จะอยู่ที่ 5,205 บาท 13 สตางค์ เงินกู้ปลายงวดคงเหลือของงวดที่ 2 จะอยู่ที่ 2,989,602 บาท 50 สตางค์ คูณทั้ง 5 ช่องของงวดที่ 2 ไม่รวมช่องงวดที่ เมื่อคูณเสร็จแล้วดึงลงไปให้สุดถึงช่องของงวดที่ 360 จากนั้นปล่อย ข้อมูลทั้งหมดของการคำนวณจะอยู่ในตาราง จากนั้นกด sum ในช่องด้านล่างของเงินงวดผ่อนชำระ ในข้อมูลจะขึ้นว่า D11 ถึง D380 จากนั้นกด Enter จะได้ผลรวมของเงินงวดผ่อนชำระทั้งหมด ช่องถัดไปกด sum D11 ถึง D380 เมื่อกด Enter จะได้ค่าดอกเบี้ยทั้งหมดคือ 1,524,251 บาท 81 สตางค์ โดยช่องที่ 5 เงินต้นชำระจะขึ้นให้อัตโนมัติก็คือ 3 ล้านบาท 3 หาดอกเบี้ยรวมทั้งหมด ใช้การคำนวณด้วยการบวกดอกเบี้ยทุกงวดด้วยการใช้เครื่องมือ sum ดอกเบี้ยทั้งหมดจะอยู่ที่ 1,524,251 บาท 81 สตางค์ 4 หาเงินต้นรวมด้วยดอกเบี้ยทั้งหมด ใช้การคำนวณด้วยการบวกเงินต้น 3 ล้านบาทกับดอกเบี้ย เงินต้นรวมดอกเบี้ยทั้งหมดจะอยู่ที่ 4,524,251 บาท 81 สตางค์ จะสรุปคำตอบได้ว่าผลรวมของเงินงวดผ่อนชำระทั้งหมดเท่ากับ 4,524,251 บาท 81 สตางค์ ดอกเบี้ยรวมเท่ากับ 1,524,251 บาท 81 สตางค์ และเงินกู้ปลายงวดคงเหลือเท่ากับ 0 บาท ซึ่งหมายความว่าเงินผ่อนชำระงวดละ 12,567 บาท 37 สตางค์ สามารถใช้คืนเงินต้นได้ทั้งหมดภายใน 360 งวด อีกทั้งยังพบว่าดอกเบี้ยในช่องมีค่าลดลงทุกงวด เนื่องจากเงินต้นชำระในช่องมีค่ามากขึ้น ทำให้เงินกู้ปลายงวดคงเหลือมีค่าลดลง เงินกู้ต้นงวดในงวดถัดไปจะลดลง ส่งผลให้ดอกเบี้ยในแต่ละงวดมีค่าลดลงตาม หากคุณอายุ 25 ปีต้องการวางแผนเกษียณเมื่ออายุ 60 ปี มีเวลาสะสมเงิน 35 ปี หลังเกษียณอายุต้องการมีเงินใช้เดือนละ 20,000 บาท อัตราผลตอบแทนในขณะนั้นเฉลี่ย 3% ต่อปี การสะสมเงินใช้การฝากเงินกับธนาคารแบบประจำ 3 เดือนฝากครั้งละ 6,000 บาท อยากทราบว่าคุณมีเงินใช้หลังเกษียณเดือนละ 20,000 บาทไปได้กี่เดือนและเทียบอายุได้กี่ปี ให้เสนอแผนหนึ่งแผนหากคุณอยากมีเงินใช้ถึงอายุ 85 ปีควรทำอย่างไร ตอนที่ 1 แผนปัจจุบัน 1 การคำนวณหาเงินต้นที่ควรจะมีณวันเกษียณอายุ rate หาจาก 3 หาร 100 หาร 12 เท่ากับ 0.0025 ต่องวด
N per หาได้จาก 25 ปีคูณ 12 N per เท่ากับ 300 งวด
PMT ตามที่โจทย์ กำหนดคือ 20,000 บาท FV เท่ากับ 0 Type เป็น N PV หาได้จากเท่ากับ PV วงเล็บเปิด rate comma n per comma ลบ PMT comma FV comma type PV เท่ากับ 4,217,529 บาท 7 สตางค์ การคำนวณหามูลค่าเงินสะสมก่อนการเกษียณอายุ rate หาได้จากหาร100หาร4 rate เท่ากับ 0.0075 ต่องวด N per หาได้จาก 35 ปีคูณ 4 N per เท่ากับ 140 งวด PMT คือ 6,000 บาท PV คือ 0 Type คือ N ที่หาได้จากเท่ากับ FV วงเล็บเปิด rate comma n per comma ลบ PMT comma PV comma type FV เท่ากับ 1,477,181 บาท 57 สตางค์ 3 การคำนวณหาระยะเวลาที่สามารถถอนเงินมาใช้หลังเกษียณอายุ rate หาได้จาก 3 หาร 100 หาร 12 rate เท่ากับ 0.0025 ต่องวด PMT ตามที่โจทย์กำหนดคือ 20,000 บาท PV เท่ากับ 1,477,181 บาท 57 สตางค์ FV เท่ากับ 0 Type เท่ากับ N N per หาได้จากเท่ากับ N per วงเล็บเปิด rate comma PMT comma ลบ PV comma FV comma type N per เท่ากับ 81.76 เดือน กับ 6 ปี 9 เดือน 23 วันโดยประมาณ ตอนที่ 2 แผนที่แนะนำแผนการลงทุนในหุ้นที่มีผลตอบแทนเฉลี่ย 6%ต่อปี เริ่มเมื่ออายุ 25 ปี จนถึงเกษียณอายุ 60 ปี มีเวลาลงทุน 35 ปี หลังเกษียณต้องการใช้เงินเดือนละ 20,000 บาท ต้องการใช้ถึงอายุ 85 ปี 1 การคำนวณหาเงินต้นที่ควรจะมีณวันเกษียณอายุ rate หาได้จาก 6 หาร 100 หาร 12 rate เท่ากับ 0.005 ต่องวด N per หาได้จาก 25 ปีคูณ 12 N per เท่ากับ 300 งวด PMT ตามที่โจทย์กำหนดคือ 20,000 บาท FV เท่ากับ 0 Type เท่ากับ N PV หาได้จากเท่ากับ PV วงเล็บเปิด rate comma N per comma ลบ PMT comma FV comma type PV เท่ากับ 3,104,137 บาท 28 สตางค์ การลงทุนต่อเดือนเพื่อให้สามารถมีเงินไว้ใช้หลังเกษียณตามเป้า rate หาได้จาก 6 หาร 100 หาร 12 rate เท่ากับ 0.005 ต่องวด N per หาได้จาก 35 ปีคูณ 12 N per เท่ากับ 420 งวด PV เท่ากับ 0 FV คือเงินต้นหรือเงินสะสม FV เท่ากับ 3,104,137 บาท 28 สตางค์ Type เท่ากับ N PMT หาจากเท่ากับลบ PMT วงเล็บเปิด rate comma N per comma PV comma FV comma type PMT เท่ากับ 2,178 บาท 78 สตางค์ สรุปคำตอบหากลงทุนตามแผนที่แนะนำนี้จะสามารถมีเงินไว้ใช้เดือนละ 20,000 บาทนาน 25 ปี หลังเกษียณได้ตามเป้าหมาย และเป็นการลงทุนเพียง 2,178 บาท 78 สตางค์ต่อเดือน เพราะมีอัตราตอบแทนถึง 6%ต่อปี ซึ่งเงินจะเติบโตจากดอกเบี้ยทบต้นตลอด 25 ปี ทำให้ใช้เงินต่อเดือนน้อยแต่ยังสามารถได้เงินก้อนสะสมเพียงพอสำหรับเกษียณ